ภิกษุทั้งหลาย พระวิปัสสีพุทธเจ้า ทรงแสดงปาฏิโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์ ที่กรุงพันธุมดีราชธานีนั้น ดังนี้ ความอดทน คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่กล่าวร้ายผู้อื่น การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความสำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร การอยู่ในเสนาสนะที่สงัด การประกอบความเพียรในอธิจิต นี้คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันตีปรมังตโปตีติกขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัปพจิโตปรูปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโต สัพพะปาปัสสะอะกะระนัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทะปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง อนูปวาโท อนูปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตัสสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานสาสนันติ ภิกษุทั้งหลาย พระวิปัสสีพุทธเจ้า ทรงแสดงปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์ ที่กรุงพันธุมดีราชธานีนั้น ดังนี้ ความอดทน คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่กล่าวร้ายผู้อื่น การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความสำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร การอยู่ในเสนาสนะที่สงัด การประกอบความเพียรในอธิจิต นี้คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันตีปรมังตโปตีติกขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัปพจิโตปรูปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโต สัพพปาปัสสะอะกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง อนูปวาโท อนูปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตัสสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานสาสนันติ ภิกษุทั้งหลาย พระวิปัสสีพุทธเจ้า ทรงแสดงปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์ ที่กรุงพันธุมดีราชธานีนั้น ดังนี้ ความอดทน คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า นิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่กล่าวร้ายผู้อื่น การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความสำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร การอยู่ในเสนาสนะที่สงัด การประกอบความเพียรในอธิจิต นี้คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันตีปรมังตโปตีติกขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัปพจิโตปรูปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโต สัพพะปาปัสสะอะกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทะปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง อนูปวาโท อนูปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตัสสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานสาสนันติ